เทคโนทำเงินชุดพิเศษกับคิวตี้เกิดมาคุย
ต้อนรับพี่น้องชาวไทยทุกท่านเข้าสู่คิวตี้เกิดมาคุยครับ วันนี้เรายังคงอยู่ในส่วนของเปรมประชา และอยู่กับพี่เกษมเช่นเดิมครับ สวัสดีพี่เกษมอีกรอบครับ
ครับ
พี่เกษมครับ ผมได้ยินมาว่าในส่วนของโรงงานเซรามิกในประเทศไทยตอนนี้เนี่ยมีเยอะมาก แล้วก็ใช้แม่พิมพ์ในส่วนของปูนปลาสเตอร์เนี่ย0ถึง5,000 ตันต่อปีเลยทีเดียว
ครับ
ต่อแล้วพวกเนี้ยมันก็จะกลายเป็นขยะเป็นมลพิษกับสิ่งแวดล้อมนะฮะเปรมประชามีการจัดการในส่วนเรื่องพวกนี้อย่างไรบ้างครับ
ทางโรงงานของเราจะเอาแม่พิมพ์ปูนปลาสเตอร์ที่หมดอายุใช้งานแล้วนะครับมาผลิตเป็นบล็อกปูพื้นซึ่งมีต้นทุนต่ำกว่าบล็อกปูพื้นทั่วไปเราก็จะใช้มาปรับพื้นที่ภายในโรงงานก็ลดค่าใช้จ่ายในการซื้อบล็อกปูพื้นได้ถึง 35% ครับ
นี่แหละครับ ถือว่าเป็นหนึ่งโครงการดีๆนะฮะจาก iTAP สวทชครับ ที่สนับสนุนและก็ต่อยอดทางความคิดให้กับเปรมประชานะครับ จนให้ตอนนี้เนี่ยมีประสบความสำเร็จในธุรกิจสำหรับวันนี้หมดหน้าที่ของคิวแล้ว วันนี้ขอบคุณด้วยนะครับพี่เกษมครับ
ครับ ครับ
และแน่นอนครับ ลาไปก่อนพี่น้องชาวไทยทุกท่านกลับมาเจอคิวตี้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ
เทคโนทำเงินช่วยกลุยทางสร้างยอดขาย ผู้ประกอบการท่านใดสนใจรับถ่ายทอดเทคโนโลยี ติดต่อสวทช 02 564 8000 สวทช กระทรวงวิทย์ จุดประกายความคิด สร้างโอกาสธุรกิจไทย